ม แม่ไม่ให้เราไปโรงเรียนเพราะเราโง่ อ่ะ เอาอันนี้แล้วกันไม่เอาเอานี้ เอาแบบโง่โง่โอ้ยรู้แล้ว เออ อะไรกันเนี่ย เอาเป็นเชน โอเค อะไรไปถามแม่สิ มีแขนหนูเป็นเกย์โอเคเรายังทำอะไรอ้าวแล้วเราจะเดินไปไหนนะ เอาละลูกลูกโง่ โอ้ดูลูกหัวไอคิวลูกดิสิบกะโลเอง ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปฆ่าแม่ ได้เลยเราต้องออกทำอะไรอย่างแรก เราโง่ ใช่ไหม โอเคเรากินอะไรเข้าไป โอ้ กินแครอท ใช่ไหม กินแครอทอย่างแรกต้องกินแครอท กรอบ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  โอเค แครอทอีกอัน หาในตู้เย็นไม่มี หาในที่อื่นที่ไม่ใช่แบบนี้ ไหนวะแครอทแครอท
ปากกาเขียนไม่ออก
แครอทว่าอะไรมันจะไปอยู่ในห้องน้ำวะห้องนี้ไง มามา โนโยไอคิว จะมาไอคิวเองลูก โอเคได้ครับ โอเคไม่ต้องมีความฉลาดที่เด็ก
นั่นเราตกอ่ะลูกซื้อมาทิ้ง
อ่าโย โย นี่นี่ เรียนหนังสือเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยหาหน้าหนังสือตามหน้าหาสือครับ นี่ครับตามหาหนังสือของแท้ครับ ได้แล้วอย่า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  โอเคครับ เออ ไหนดูสิ อืมยี่สิบ ไอ คิว เองไม่ เออ ว่าอะไรเด้อ ยี่สิบ ไอ คิว ยังไม่พอเหรออืมเราต้องโดนอีกแน่ เออ เออเออ เออ อืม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  อืม ไม่อีกเหรอ อืมแต่งชุดแม่ง ได้ยัง
มาเสร็จแล้วนะ
มา อืม ป้าลูก ไม่ อืม อืม อืม
เติ้ลต้องไปนั่งเล่นที่อื่น นะ ที่ยายก็ได้เดี๋ยวแม่จะย่างมะเขือ
โอเค เราไปไหนดี โง่ จะไปหรือไง ข้าไม่รู้ ข้าโง่ ก็เราโง่จริงไหม ขอครับ ขอไอคิวหน่อยครับ ขอไอคิวครับ ฮัลโหล ครับ เฮล ไอเหยื่อ เหยื่อคนไหน เฮ้ยสวัสดีอ้าย ไม่มีใครอยาก ให้เราเป็นคนโง่ เย้ยมันนี่ก็ครับมันนี่น้อยครับมันนี่ครับนี่ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ขอบว่างครับ ครับ โอเคครับแม่ดูหนูที อืมมัน ไม่ ไม่นะ ดูไม่อยาก ไปนอนเถอะ กูไม่อยากนอน มึงจะให้กูทำอะไร เฮ้ยกูทำอะไรแต่เวลานั่งสมาธิโย โกฮู เราเป็นโงกุล ได้พลังจากโงกุลมา ไม่ อืมอืมอืม อืม ไม่ อืมอืม อืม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  อืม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  ทำอะไร เอ๊ะ ตัดไม้ดอกอ้าย โอเคไม่ใช่มันโง่ มันโง่เอง เคยทำอะไรได้เลย โง่มากโง่อย่างกับเด็ก อะไรใครเอารูปมังกี้มาเนี่ย อะไรโง่โง่นะครับ เอาล่ะพอแค่นี้แหละ เอาล่ะเจอกันนะครับบ๊ายบาย